เหนื่อยกาย เหนื่อยใจ พักใจไว้ที่ลมหายใจ บางครั้งชีวิตเราก็ต้องเจอกับความเหนื่อยทั้งกายและใจ เหนื่อยจากการทำงาน เหนื่อยจากความสัมพันธ์ เหนื่อยจากความคาดหวังของตัวเองหรือคนอื่น แต่สิ่งหนึ่งที่เราอาศัยได้เสมอคือลมหายใจของตัวเอง ลองหยุดสักครู่ หลับตาเบาๆ แล้วหายใจเข้า รู้สึกถึงลมหายใจ หายใจออก ปล่อยความคิด วางความทุกข์ไว้ชั่วคราว เพียงแค่เรารู้ทันความคิดของตัวเอง ใจก็จะเบาลง ความทุกข์ในใจไม่ต้องรีบขจัด แค่รู้ว่ามันมีอยู่ แล้วค่อยๆ วาง เหมือนแบกของหนักไว้ พอรู้ตัวก็วางลงได้ เหนื่อยก็พัก ไม่ใช่แพ้ การพักใจไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการกลับมาดูแลตัวเองก่อนจะเดินต่ออย่างมั่นคง ทุกข์ไม่ได้หายไปไหน แต่ใจเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างไม่ทุกข์เพิ่ม หายใจเข้า พักใจไว้ที่ปัจจุบัน หายใจออก ปล่อยความกังวลไปกับลม ขอให้ใจคุณเบาขึ้นทุกวันครับ